ขนมไทยอะไรเอ่ย
สวัสดีครับพี่เฟย์พี่ปั้น ผมชื่อเด็กชายชัชชายอดประสิทธิ์ อายุ 10 ปี ผมอยากชวนพี่เฟย์พี่ปั้น มาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี มีตำนานค่ายบางระจันด้วยครับ และอยากให้พี่เฟย์พี่ปั้นมาทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดของชอบของผมเองครับ
โอ้ยบรรยากาศดีนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะน้องปั้นลมแรง สวัสดีค่ะขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
ขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราได้รับจดหมายจากน้องฟิวน้องฟิวเขาชวนพวกเรามาทำขนม
ถ้วยฟูน้ำตาลสด
ถ้วยฟูน้ำตาลสดซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรี พวกเราก็เลยต้องรีบมาชิมความอร่อยกันถึงที่เลยละค่ะ
พี่เฟย์พี่ปั้นสวัสดีครับ มาถึงกันแล้วเหรอ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แสดงว่านี่คือน้องฟิวที่ส่งจดหมายชวนพวกเรามาทำขนมกันที่สิงห์บุรีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แล้วนี่ก็พี่พลครับ ผมกำลังช่วยพี่เขาเอาควายไปไว้ที่วัดนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่พล
สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องจูงควายเอาไปไว้ที่วัดด้วยล่ะคะ
อ๋อเพราะพี่ต้องเอาไปโชว์เสาร์อาทิตย์ครับเพื่อให้ คนมาศึกษาและอนุรักษ์ควายไทยของงามไว้ครับ
งั้นผมขอเป็นเด็กเลี้ยงควายวันหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับเลี้ยงควายไม่ง่ายนะครับ
พวกเราสู้ตายอยู่แล้วครับ
งั้นเรารีบเอาควายไปวัดเลยครับ งั้นเดี๋ยวไปหาหญ้ากันเลยดีกว่า
โอ้นี่เขาชอบร้องว่ามั่ว
อย่างนี้นี่มันร้องนี่หมายความว่าอะไรวะ
อ๋อมันเรียกเพื่อนมันครับ
อ๋อแล้ว ไหนอะคะหญ้าค่ะ
อ๋อหญ้าอยู่หลังวัดครับต้องไปตัด
งั้นสำลีรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวหาหญ้ามาให้กิน
โอเคเลย
โห น้องป้า อันนี้ก็ต้องให้พี่เขาตัดเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ตัดเองน้องตัดไม่ได้หรอกเครื่องนี้มันอันตราย
ค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องคอยเก็บตามที่พี่ตัด
แล้วเราจะเลือกหญ้ายังไงอะครับ
หญ้าที่มันสูงๆหน่อยนะครับหญ้าขนนะครับ
พี่ครับว่าแต่ควายมันกินอย่างอื่นได้หรือเปล่าครับ
กินได้ครับกินต้นข้าวโพดก็ได้ กล้วยก็กินได้ เอางั้นพอแล้ว หญ้าเยอะแล้วงั้นขนหญ้าขึ้นรถเลย
ได้ค่ะเอาไปน้องๆช่วยกัน
นี่ตรงนู้นนี่ค่ะตรงนู้น
เดี๋ยวเอาหญ้า ไปให้ควายจะให้ลุงเขาขับไป
อ้าวแล้วพี่พลนะคะ
เดี๋ยวพี่อยู่ตัดหญ้านี่ก่อน
อ๋อ
แค่นี้มันไม่พอให้ควายกินหรอก
งั้นขอบคุณพี่พลมากๆเลยนะคะที่พาพวกเรามาตัดหญ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
งั้นขึ้นรถเลยค่ะ
ไปรึบรึ้นรึ้น
โอ้ จับตรงนี้จับตรงนี้
มันคือสวนสนุก
เหมือนเล่นสวนสนุกเลยอ่ะ
เสียวมาก
ควายคงจะหิวมากเลยแหละ นี่ค่ะ
ควายหิวแล้ว โอ้ย
นี่ค่ะ
ใหญ่ไปไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ใหญ่ไป
ขอบคุณนะคะคุณลุง
บ๊ายบาย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา
ไปแบ่งเพื่อนๆกินกันบ้าง
เลยครับ
มานี่มาตัวเอง อุ้ยมันดึง เอ้ยอย่าแย่งกันนี่ตัวเองกินเยอะแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวรรค์ผู้ฝึกควายครับ
อันนี้ให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้ถามได้เลย
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้ชื่อพญามังกรนะเพราะมันเป็นควายที่ฝึกง่ายและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นควายมีสัญลักษณ์เป็นพญาควาย
ควายนี่ฝึกได้ด้วยเหรอคะแล้ว มันรู้ภาษาของเราเหรอคะ
ครับเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวลุงจะฝึกให้ดูเลยนะ
โอ้ได้เลยค่ะ
เจ้ามังกร
สู้ๆนะมังกร
คุกเข่าลงลูกคุกเข่าลงไปสองขา ค่อยๆคานลูกค่อยๆคาน
เก่งจังเลย
ดูเจ้ามังกรจะยกขาซ้ายนะ
อ๋อ
เอาเจ้ามังกรขาลงยกขาขวาลูก
โอ้
เจ้ามังกรค่อยๆนอนลงลูก นอนแบบควายธรรมดาลูก นอนลงไปเลยนอนแบบควายธรรมดาลูก
โหควายไทยของเรานี่ว่านอนสอนง่ายมากๆเลยนะคะ
ทั้งฉลาดนะคะแต่ทำไมคนถึงชอบพูดว่าควายโง่แล้วก็ชอบร้องเพลงอีกด้วยว่าหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
ควายไม่ได้โง่ ควายตอนนี้มันฉลาดแล้ว
ถ้างั้นเราก็ต้อง เปลี่ยนความคิดสมัยนะ เป็นตอนนี้ควายฉลาดแล้ว
แล้วพี่ๆรู้หรือเปล่าครับ ควายไทยของเรานั้นนอกจากไถนาแล้วมันยังร่วมรบอีกด้วย
จริงๆเหรอคะตาหวานควายไทยของเรานี่ออกรบด้วยเหรอคะ
ออกรบด้วยออกรบศึกค่ายบางระจัน
ใช่แล้วครับเด็กๆ ควายนอกจากจะใช้ไถนาแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการสู้รบอีกด้วยนะครับ ในประวัติศาสตร์ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ได้มีการกล่าวถึงเจ้ากล้า ควายไทยที่กล้าหาญไว้ว่า เจ้ากล้าเป็นควายของนายทองเหม็น ครั้นออกศึกนายทองเหม็นไม่มีพาหนะในการสู้รบ จึงใช้เจ้ากล้าเป็นควายศึกคู่ชีพ ร่วมรบในศึกค่ายบางระจันได้รับชัยชนะหลายครั้งหลายครา และในการสู้ศึกพม่าครั้งสุดท้าย นายทองเหม็นกับเจ้ากล้าก็ได้สละชีพและเลือดหยดสุดท้ายให้กับแผ่นดินไทย และเพื่อเป็นการรำลึกถึงควายไทยที่กล้าหาญจึงได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของควาย ให้อยู่ร่วมกับวีรชนแห่งบ้านบางระจันด้วยครับ
ควายไทยนี่ทั้งกล้าหาญ
ใช่ค่ะ
ทั้งฉลาดทั้งน่ารักจริงๆนะครับเนี่ย
ถูกต้องแล้วครับ
ขากลับไปเที่ยวค่ายบางระจันเลยเนี่ยเลยนี่ไปนิดเดียว ไปไหว้วีรชน แห่งสิงห์บุรี
ขากลับก็เราก็สามารถแวะไปไหว้ได้
ค่ะ เพราะว่าเราก็ออกไปอยู่แล้ว
คุณตาหวันค่ะ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เฟย์เห็นน้องฟิลขี่ควายแล้วเนี่ยค่ะ เฟย์น้องปั้นแล้วก็น้องโปเต้อยากลองขี่ควายบ้างอะ
ได้เลยลุงหวันอยู่นี่แล้วมานั่งได้เลย
โอ้โห เป็นไงครับ รู้สึกไงบ้าง
นุ่มมาก
เหมือนขี่ม้าไหมอะ
เหมือนเลย
เหมือนเนาะคล้ายๆใช่ไหม
โอ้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 
ก่อนเบาลูกเบา เดินขึ้นเลยคอมไปเลย
นั่งตรงนี้
ได้เลยแหละ นั่นแหละนะ
เดี๋ยวคุณตาหวันช่วยจับไปด้วยนะ อยากกอดมันนะ มันหิวแน่เลยค่ะคุณลุง
แดงมานี่มา
โอ้ยายมันเดิน
เออ
ตัวนี้จะตัวสูงกว่ามังกรหรือเปล่าคะ
พี่เฟย์ขึ้นไปนั่งสองคนเลย
สองคนเลยเหรอคะ
ขึ้นไปซ้อนกันสองคนเลยได้ลูก
โอ้ยเป็นเด็กเลี้ยงควายนี่ก็สนุกไปอีกแบบนะคะพี่เฟย์
ใช่ค่ะน้องปั้น
ขอบคุณตะวันมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยสอนเราในวิธีการเลี้ยงควายแล้วก็ให้เราได้ขี่ควายอีกด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วเมื่อไหรเราจะทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดกันล่ะครับ
ใช่ค่ะพวกเราเลี้ยงควายจนลืมไปทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่แล้วเราจะไปทำกันที่ไหนอะคะ
ที่ร้านเยหลังครับ
ร้านยายลัง
ตามผมมาเลยครับ
งั้นเดี๋ยว ให้สำลีพาไปเลยค่ะ
สำลีเดินหน้าหน่อยลูกเร็ว
อะไรเอ่ย กุ้งเต้น
ถ้วยฟูน้ำตาลสดนะคะ
นี่ไงครับขนมถ้วยฟูน้ำตาลสด
ค่ะ หวานนิ่มชิมได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหลังไปไหนล่ะครับ
เดี๋ยวหลังไปทำขนมเพิ่มอยู่ด้านหลังโน้นค่ะ
ผมครับ
ค่ะ
หน้าตาน่ากินจังเลยอ่ะ
น้องปั้นอย่าเพิ่งกินค่ะน้องฟิวเขาไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันน้องเขาไปแล้ว
ไปกันแล้ว
น้องฟิวรอด้วย
เร็วเร็วเรียนเข้าใกล้ถึงแล้ว
ค่ะ
ยายครับผมพาเพื่อนๆมาทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดกันครับ
หนูมาจากไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีค่ะคุณตา
หนูมาจากไหนกันจ้ามานั่งก่อนจ้า
อ๋อมาจากรายการขนมไทยอะไรเอ่ยค่ะพอดีน้องฟิลเนี่ยค่ะเขียนจดหมายเข้ามาหาพวกเราบอกว่าคุณยายหลังเนี่ยทำขนมอร่อยมากๆเลย
หนูอยากทำขนมเหรอจ๊ะ
อยากค่ะ
ใช่ค่ะ อยากทำ
งั้นมาช่วยเลยจ้ามาช่วยคุณยายทำขนมเตรียมส่วนผสมได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะคุณยาย อันนี้ก็คือส่วนผสมทั้งหมดใช่ไหมคะ
นั่งเลยจ้า ใช่จ้านี่คือส่วนผสม
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีข้าวสาร
อันนี้เป็นข้าวสารธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่จ้าแต่หนูต้องนำไปแช่ก่อนนะจ๊ะ
แช่หนึ่งคืน
แช่1 ถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
โอ
พ้อให้ข้าวในแล้วนิ่ม
ค่ะ
และหนูก็นำไปโม่
พอข้าวเสร็จแล้วก็มี
นี่คือน้ำตาลจ้ะน้ำตาลโตนด
แล้วทำไมมันชื่อน้ำตาลสดแต่ใช้น้ำตาลโตนดอ่ะ
เคี่ยวมาจาก น้ำตาลสดน่ะคือน้ำตาลที่ลงมาจากต้นแท้ๆจ้ะแล้วมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลโตนดจ้ะ
ค่ะแล้วก็เป็นเชื้อแป้ง
พี่เฟย์คะอันนี้ที่เราเคยไปทำขนมถ้วยฟูแต่ว่าเป็นแบบสีๆอะค่ะ
ใช่
ก็ใช้แบบนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่จ้ะต้องใช้เชื้อแป้งเหมือนกันจ้ะ
แล้วไอ้ที่สีเทาๆอันนั้นนะคะ
เนี่ยครับ
คือเชื้อน้ำจ้ะ
เชื้อน้ำ
เหมือนกันไหมคะมันเหมือนกัน
เหมือนกันจ้ะเราจะมาลงช่วยกันโม่แป้งได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
มาไปดูหน้าร้านสิว่าขนมหมดหรือยังแล้วกลับมาช่วยด้วยนะงั้นเรามาจะมาช่วยกันโม่แป้งดีไหม
เริ่มเลยนะครับ
ไปเอากะละมังมาหนึ่งใบจ้ะ
ได้ค่ะ
เราจะไปโม่แป้งกันเลยนะจ๊ะและใครจะเป็นคนตักใครจะเป็นคนโม่จ๊ะ
เดี๋ยวผมขอตัก ใส่ ผมครับขอตัก
นี่ตักทั้งข้าวแล้วก็น้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะข้าวกับน้ำให้มันพอดีกันจ้ะแล้วก็ใส่ลงไปจ้ะแล้ว
ให้มันพอดีกัน ถ้าตักเยอะเกินไปเวลาหมุนมันก็จะเป็น
ใครจะลองโม่หรือยายจะโม่ให้ดูก่อน
ก้อนๆ แต่โม่ให้ดูก่อนนะ
ได้เลยจ้ะนี่ เขาจะโม่แบบนี้นะจ๊ะ
มันอาจจะแข็งนิดนึงนะคะ
จ้ะ แล้วหนูก็หยอดไป
เป็นธรรมดาของโม่
จ้ะ แล้วมีแป้งเดี๋ยวจะมีแป้งไหลออกมา
ใช่
นี่คือโม่สมัยโบราณนะจ๊ะ
ค่ะ
ที่เขาใช้มือโม่แบบนี้สมัยก่อนเขาต้องใช้ทำแบบนี้แหละจ้ะ
งั้นหนูทำนะคะ1 2 3อ้าว
หนูเก่งฝ่าแล้ว
ชวิง
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่เฟย์ขอหมุนบ้างได้ไหมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่เฟย์ช่วยหน่อย
ไม่ไหวอะไรกันจ๊ะแค่นี้แล้วยายจะพอทำนมหรือวันนี้จะทำกินหรือ
พี่เฟย์คะ
ทันค่ะทันแน่นอน ตักน้ำเลยค่ะ
หมุนอีกหน่อย
พี่เฟย์สองมือสองมือเลยค่ะสองมือ
ช้ากว่ามือเดียวอีก
อย่างนี้ดีฝ่าไหมเราใช้แบบแป้งที่ยายโม่มาเตรียมไว้ให้แล้วดีฝ่าไหม
อ้าว
อ้าว คุณยายมีแป้งไว้ด้วยเหรอคะ
อ้าวงั้นแล้วยายจะได้ทำขนมกันเมื่อไหร่ล่ะเราก็ไม่ได้ทำขนมกันสิจ๊ะ
แล้วคุณยาย อ๋อหนูก็นั่งคิดอยู่
เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ส่วนผสมขนมใส่ยังไงทำยังไงสิจ๊ะ
อ๋อ
พอโม่เสร็จเนี่ยครับแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรเหรอครับ
เราก็จะเอาแป้งไปผสมเครื่องที่เราเตรียมไว้จ้ะ
แป้งอยู่ไหนอะคะเดี๋ยวพวกเราไปหยิบให้ก็ได้ค่ะ
นู่นเลยจ้ะบนโต๊ะเลยจ้ะเดี๋ยวไปหยิบมาเลยจ้ะ
ได้เดี๋ยวเฟยหยิบให้แล้วกันนะคะ
โม่ต่อ
หนูยังชอบอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ยังสนุกกับโม่แบบ
เดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> ถ่ายมือ
วิถีชาวบ้านอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
อัตโนมือ
มาแล้วค่ะคุณยาย
น้องไปหยิบขนมมาแล้วหยิบแป้งมาแล้วจ้ะไปเราไปลอง
นี่ค่ะ
ก็ที่เราโม่ก็เพื่อให้รู้นะคะว่าคนในสมัยก่อนเวลาเขาจะทำขนมก็ต้องใช้โม่
กันจ้ะ ว่าใช่
แล้วคนสมัยก่อนก็จะแข็งแรง
ใช่จ้ะ มาแป้งกันก่อนดีไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
มาแป้งจ้ะเอาน้ำตาลล้างมือ
หมาก
หมากหมาก
ก่อน มาแป้งจ้ะ
หมาก
คืออะไรคะหมาก
หมาก
คนแป้งให้เข้ากันจ้ะ
อ๋อ
กับน้ำตาลจ้ะ
หมากแป้ง
หมากแปลว่าทำให้แป้ง
เข้ากัน
เข้ากัน
เข้ากัน แล้วแป้งนี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะคุณยาย
1 กิโลจ้ะ
1 กิโลนะ
เราจะแบ่งกันนะกลุ่มละครึ่งกิโล
แล้วแป้งครึ่งกิโลนี่ต้องใช้น้ำตาลเท่าไหร่อะคะ
น้ำตาลครึ่งกิโลจ้ะ
น้ำตาลครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ
เท่ากันกับแป้งเนาะ
ใช่จ้ะถ้าใส่หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาคนแป้งกัน
ใช้มือได้ไหมคะ
ใช้นี่ก็ได้จ้ะแต่หนูต้องล้างมือให้สะอาดก่อน
มือ ล้างมือแล้ว
ก็จะคนน้ำตาลแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
บีบน้ำตาลไปด้วยใช่ไหมคะในการคนนี่รู้ไหมพอบีบเสร็จแล้วก็สีของแป้งจากสีขาวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆใช่ไหมคะคุณยาย
มีน้ำตาลด้วยจ้ะ ใช่จ้ะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมกันนะจ๊ะอันนี้ก็เท่ากับใส่ลูกแป้งเราจะมาใส่กันคนละครึ่งลูกเนาะ
เพราะว่าเราใช้แป้งครึ่ง
เพราะว่าแป้ง 1 กิโลใช่จ้ะ
ใช้แป้งครึ่งกิโลน้ำตาลอีกครึ่งนึงแล้วก็เชื้อแป้งก็ต้อง
ครึ่งหนึ่งจ้ะ
ครึ่ง อันนี้ใส่ไปเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะบี้ใส่ไปเลยจ้ะ
เชื้อแป้งนี่คือทำให้ขนมฟูใช่ไหมคะ
ใช่
แสดงว่าขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ผงฟูเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
โอ้โหดียังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ใช้ผงฟูเลยจ้ะ
อีกนานไหมครับกว่าแป้งจะใช้ได้
แป้งหายเป็นเม็ดๆยังนะจ๊ะมันเนียนเข้ากันเลยค่ะ
น้ำตาลยังเป็นเม็ดอยู่เลยค่ะ
ต้องคนให้เข้ากันจ้ะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลที่เคี่ยวมา
อ๋อ ใส่เพื่ออะไรนะคะคุณยาย
ให้มันหอมจ้ะ
ใส่หนึ่งช้อนนี้
ใส่ครึ่งช้อน
ได้จ้ะ ใส่เลย
โอ้โห เหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะดูไกลๆเนาะน้องฟิว
ไปใกล้ๆจ้ะเดี๋ยวมันจะหยุดจ้ะ
ค่ะใส่ น้ำตาลสดที่เคี่ยวเรียบร้อยแล้วแค่ 1ช้อนนะคะใส่แค่1ช้อนถ้า
จ้ะ
ไม่
จ้ะ
ใส่เยอะมันอาจจะหวานมาก
ลง
ใช่จ้ะเดี๋ยวหนมจะไม่ขึ้นจ้ะ
ถ้าหวานมากขนมมันจะไม่ขึ้นฟู
จะไม่ค่อยขึ้นจ้ะ
กินไม่ได้
ใส่เชื้อด้วยจ้ะ
อ๋อคือเชื้อน้ำเนี่ยค่ะใส่ไปจะทำให้ขนมมันขึ้นฟูเร็วๆแล้วก็จะทำให้ขนมมันแตกไวๆใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อย่างนี้นี่ขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดของเราก็จะฟูขึ้นมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะ
ใช่จ้ะเราใส่ส่วนผสมหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราคนให้เข้ากันจ้ะแล้วเดี๋ยวเราจะกรองแป้งกันจ้ะ
คน ไหนมีน้ำตาลเหลืออยู่อีกไหม
มีอยู่ครับ
โอ้โห สู้ๆ
เราจะมากรองแป้งกันดีไหม
ไปละลายแล้ว ดีค่ะ
หนูอาจจะปูกระมังกันเลยนะจ๊ะ
ปูกันแบบนี้
ใช่จ้ะ แล้วหนูก็จะยกโน้นเทม
อ้าวเทเลยครับ
เทเลย
า ได้ไหมเดี๋ยว
เทลงมาเลยค่ะ
เทสูงๆยกเทยกเท
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
จ้า
โอ้โห
ละลายหมดแล้วละ
ติดมา
ยายครับแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ถ้วย
เราจะหมักไว้
หมักไว้
เดี๋ยว
หมักไว้
รอนิด
ประมาณกี่นาทีคะ
6 ถึง 8 ชั่วโมงจ้า
โอ้ แล้ว คุณยายจะทำขนมทันเหรอคะ
แต่ยายมีแป้งที่ยายจะเตรียมทำไว้ขายแล้วจ้ะเดี๋ยวยายจะเอาให้หนูยอดก่อน
อ๋อ
อ๋อได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณยายก็ค่อยเอาแป้งที่พวกเราทำไปขายแล้วกันนะคะ
จ้างั้นเราจะมาหยอดกันเลยดีไหมจะมาเรียงถ้วยกันจ้ะงั้นเก็บอันนี้ก่อนหลบก่อน
ดีค่ะ
นะเก็บมาหลบก่อน
ก่อน
นี่คือซึ้งนะครับซึ้งใหญ่ใหญ่
ใช่จ้ะซึ้งขนมจ้ะ
ใหญ่มาก
ยายทำขายยายก็ต้องใช้ซึ้งใหญ่
แล้วเวลาเรียงถ้วยนี่เว้นระยะห่างด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่จ้ะเรียงให้ติดกันเลยถ้าเกยกันแล้วเวลายอดมันจะหก
พี่เป้คะถอยไปนิดนึง
ได้เลยจ้ะอ้าวเราก็จะมาหยอดกันนี่เราจะหยอดแบบนี้
ไม่ต้องใช้แล้ว
เราต้องคนก่อนไหมคะคุณยาย
นี่เอาอันเดียว
คนจ้ะแล้วเราก็ปาดเพื่อไม่ให้หยดเปิด เราจะหยอดให้เต็มถ้วยนะจ๊ะไม่ให้หกเปื้อนซึ้ง
เอาเลยค่ะตักขึ้นมา
หยอดให้เต็มถ้วยลูกต้องหยอดให้เต็มถ้วยลูกลูกมันจะเล็กนิดเดีย
มันจะ
เวลาแตกแล้วมันจะไม่สวยใช่ไหมคะ
วจะบาง ใช่
ผมชอบกินขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดมากเลยครับ แล้วอย่างนี้มันเก็บไว้ได้หลายวันไหมครับ
ได้จ้า2 วันได้จ้ะ
2 วัน
ถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นนะถ้าเราใส่ตู้เย็นจะไว้ได้นานหลายวันได้
มันต้องนึ่งนานกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีครับ
20 นาทีจ้ะขนมจะสุก
20 นาที
อ้าวตามาพอดีเลยมาช่วยเด็กๆยกขนมลงเตาหน่อย อ้าว
โอ้โหน้ำเดือดแล้ว
เด็กๆหลบนะลูกน้ำร้อนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คราวนี้เราก็จะได้กินกันแล้ว
เปิดลูกเปิดลูกเปิดลูก
มองไกลๆเหมือนขนมถ้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวดูอีก5 นาทีเราจะมาเปิดดูกันว่าขนมจะแตกฟูสวยไหม
ใช้เวลาไม่นานในการรอขนมนะคะ
5 นาที
ได้5 นาทีแล้วนะจ๊ะเด็กๆเราจะมาเปิดดูกันว่าขนมแตกไหม
โอ้โห สวยมากเลยนะคะอันนี้
สวย
ทำไมอันนี้ถึงไม่แตกอะคะ
หอมหอม
ยังสุกไม่หมดจ้ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้คือยังไม่สุกนะจ๊ะเพียง5
เหมือนขนม
นาทีเนี่ยเพียงดูว่าขนมเราแตกหรือเปล่า
อ้าวคุณยายนี่หลอกเราเนี่ย
แล้วจะสุกเมื่อไหร่อะคะ
ยายครับท้องผมร้องแล้วครับ
อีก 15 นาที
ขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดเป็นขนมพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่หากินได้ตามแหล่งที่มีต้นตะโนดเพราะเป็นขนมที่นำน้ำตาลตะโนดแท้มาเป็นส่วนผสมนะครับซึ่งจะทำให้ขนมมีรสชาติหอมหวานอร่อยกว่าขนมที่ทำจากน้ำตาลทรายโดยชาวบ้านอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีได้สืบทอดการทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดมาตั้งแต่ครั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าและก็ทำเป็นอาชีพหลักจนกลายเป็นขนมขึ้นชื่อประจำจังหวัดสิงห์บุรีกันเลยทีเดียวครับ
เด็กๆเราจะเอาขนมลงกันแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
เรียกตามาช่วยยกลงเลยดีกว่า
ตาครับ
คุณตาคะ
น่ากินไหมจ๊ะ
ขึ้นฟูหมดทุกอันแล้วนะคะ
น่ากินมากเลย
อันนี้ฟูเยอะมาก
อ้าวหนูถอยลูกหนูถอยลูกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ไป
เดี๋ยวตาจะยกลงวางให้หนูแคะแล้ว ได้เลยจ้า
โห กลิ่นหอมมากเลย
หอมไหมจ๊ะดมดิ
หอม
หอมไหม
เสร็จแล้ว
เด็กๆเราจะมาแคะขนมกันแล้วนะจ๊ะแต่เด็กๆต้องระวังด้วยนะจ๊ะขนมมันร้อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเฟย์ลองจับให้ก็ได้ค่ะอุ่นๆแล้ว
นี่เราจะแคะอย่างนี้แล้วมือนิ้วโป้งเราจะดึงใช่ไหมแล้วเราจะเลาะขอบนี่มันจะดึงหลุดออกมาเลย สวยไม่ติด
ได้ไหมคะ
แงะอย่างนั้นแล้วงัดเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ชวิง
สวยมาก แคะสวยเป็นมืออาชีพแล้ว
ส่วนผสมขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแป้งข้าวเจ้าโม่สดเศษ1/2 กิโลกรัมน้ำตาลโตนดเศษ1/2 กิโลกรัมน้ำตาลโตนดเคี่ยว1ช้อนโต๊ะเชื้อลูกแป้งครึ่งลูกเชื้อน้ำจากการหมักแป้งขนม3ช้อนโต๊ะ
ยายครับตอนนี้กินได้ยังครับ
ได้แล้วจ้ะลองชิมได้แล้วจ้ะ
เราวิ่ง ชิมเลยนะครับ
จ้า
อ้าว
จะได้รู้ว่าอร่อยไหม นิ่มไหม
อร่อย
เป็นไงบ้างครับขนมไทยบ้านผม
อร่อยมากๆเลยครับน้องฟิวเวลากัดเข้าไปเนี่ยนะคะมันก็จะนุ่มลิ้นใช่ไหมคะแล้วก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำตาลสดมากๆเลยแล้ววันนี้น้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมรายการกับพี่เฟย์แล้วก็พี่ปั้น
ค่ะ
รู้สึกสนุกครับ
ผมรู้สึกสนุกสนุกเลยครับ
ครับแล้วได้อะไรกลับไปบ้างครับน้องโปเต้
โอ้ยผมได้เรียนรู้การทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแล้วก็ได้เรียนรู้การขี่ควายด้วยครับ
ค่ะแล้วน้องฟิลล่ะครับ
เหมือนกันครับ
ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พวกเราต้องขอบคุณคุณยายหลังนะคะ รวมถึงคุณตาเปียกด้วยนะคะ ที่สอนพวกเราทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดในวันนี้นะคะวันนี้พวกเราสนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยายจะให้ขนมไปทานจ้ะ
โอ้โหได้เลยค่ะ กลับบ้านไปเลยใช่ไหมคะ
จ้า
ส่วนเพื่อนๆทางบ้านที่มีขนมไทยบ้านฉันแบบนี้แล้วก็รีบส่งจดหมายมาตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการ ติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 หรือทางอีเมลขนมไทย @thaipbs.or.th และชมรายการย้อนหลัง พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.thaipbs.or.th/ขนมไทย และทาง Facebook ของเรานะครับ ชื่อว่าขนมไทยไทย PBS ครับ
ขนมไทยบ้านฉันนะคะ ก็ยังมีอยู่ทุกท้องถิ่น เพื่อนๆมาช่วยกันสืบสานแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้นะคะ รวมถึงสามารถติดตามชมรายการขนมไทยอะไรเอ่ยได้ทุกๆสัปดาห์ค่ะ
วันนี้พวกเรา
สวัสดีค่ะ
เลือดทุกหยดรถหยาดประกาศฟ้า พระสุธาแดนไทยอันใหญ่หลวง สู้ไม่ถอยทลาล่ากล้าสุดดวง ชีวาล่วงรบอยู่สู้ตัวตาย ถึงรินหลั่งน้ำตาจนแห้งเหือด ไม่เท่าเลือดบางระจันผู้กล้าหลาย ยอมพลีร่างสร้างชาติมีมาลาย เราควรหมายระลึกนึกพระคุณ